มรดก 2475 ที่สื่อนะคะกลุ่มสื่อสารมวลชนในประเทศไทยนี้มองเห็นหรือว่าได้อะไรมาบ้างเนี่ยดิฉันบอกว่าจริงๆแล้วสื่อทุกวันนี้และเอาวันปัจจุบันเนี่ยจริงๆไม่ได้ตระหนักอะไรเลยถึง 2475 ไม่มีความหมายอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะคะ 24 มิถุนายนก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะออกไป ทำธุรกิจหาลูกค้าเพื่อเอาสปอนเซอร์เข้าสื่อ นะมันไม่ได้มี ความหมายอะไรเป็นพิเศษนะคะ แล้วถ้าจะมีอยู่บ้าง ดิฉันมองว่าคนทำสื่อเนี่ยเผลอๆจะมองว่า ตนนั้นนะคะแม้แต่ในเว็บของสมาคมสื่อก็เขียนไว้อย่างนี้ค่ะเขียนว่า นักข่าวนักหนังสือพิมพ์ไทยแต่ละยุคสมัยได้อุทิศตนร่วมกับประชาชนและสังคมในการต่อสู้เพื่อให้ได้รับสิทธิและเสรีภาพจากผู้มีอำนาจตลอดมา อันนี้หมายถึงว่าถ้า 2475 เนี่ยได้ให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนสามัญ และจริงๆในประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของสื่อได้มีการต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นมรดกอันนี้ที่มาถึงปัจจุบันก็คือว่าคนทำสื่อเขาจะภาคภูมิใจว่าฉันได้เป็นคนสำคัญเพราะฉันได้ต่อสู้ เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนเสมอมานับจากวันนั้นซึ่งวันไหนก็ไม่รู้นะคะในวงเล็บ จนถึงวันนี้ นะคะมาแต่คำพูดก็เหมือนกับสังคมไทยทั่วไปซึ่งอันที่จริงท่านอยากบอกว่าเป็นสังคมแห่งความคลุมเครือทั้งหมดเป็นสังคมที่ไม่รักการแสวงหาความรู้เพราะการแสวงหาความรู้ทำให้เครียดไม่รู้เหมือนกันว่าใครสอน ว่าคิดมากแล้วมันเครียดเพราะฉะนั้นเด็กๆของเรายังเข้าใจนะคะบางคนบอกว่าฉันไม่อยากคิดแต่ไม่อยากมาฟังอภิปรายว่าบอคอแตกมากเครียดนะคะ ไม่ใช่ความผิดของท่านนะคะแต่ว่าแปลกดีสังคมไทยสอนมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมันคลุมเครือแบบนี้คำว่าประชาธิปไตยก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันถึงไม่มี definition ชัดเจนสักทีเพราะไม่เคยถกเถียงกันเลยต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างคิดในมุมของตัวรวมทั้งคนทำสื่อ แต่เสร็จแล้วปรากฏว่ามีคำใหญ่โตชุดหนึ่งที่เอาไว้แปะป้ายตัวเองว่าฉันเป็นคนดีเพราะว่าเชื่อกันว่าคำว่าประชาธิปไตยหมายถึงสิ่งที่ดี คำว่าการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพหมายถึงสิ่งที่ดีเราก็เอามาแปะตัวเองไว้นะเหมือนกับที่แปะว่าประเทศไทยดีที่สุดเลยมีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแปะตัวเองเอาไว้ดังนั้นก็ไม่ต้องไปค้นหาหรือเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอีกแล้วเพราะมันดีสมบูรณ์แบบแล้วเช่นเดียวกันสื่อ ต่อสู้เพื่อเสรีภาพมาตลอดจะไม่ต้องไปถามว่าคุณต่อสู้เพื่อเสรีภาพประชาชนจริงหรือเปล่าหรือในวันนี้คุณต่อสู้หรือเปล่าหรือคุณต่อสู้เพื่อชนชั้นของคุณเองและธุรกิจของคุณเองสื่อก็ไม่ต้องถามเพราะสื่อจะรับการแปะป้ายแล้วว่าสื่อคือผู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะคะอันนี้เป็นภาพรวมทางด้านว่าได้อะไรมาอันที่สองที่มองเห็นว่ามรดกนะคะที่ทางสื่อได้นอกจากชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่พอประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นไพร่ติดที่ดินบ้างไม่ได้เป็นอะไรบ้างก็เข้ามาลงทุนทำธุรกิจอะไรเองได้เพราะนั้นก็จริงๆสื่อรวยได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันมี 2475 ที่ดูเผินๆที่เผินๆไม่กับว่าประชาชนมีสิทธิ์ นะคะแล้วก็ทำธุรกิจแล้วก็รวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามนี่เป็นภาพรวมก่อนที่ฉันจะให้ภาพรวมรวมๆอย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วไปลงรายละเอียดนิดหนึ่ง ใน วงการสื่อนะคะมันต้องหนังสือพิมพ์เกิดก่อน อย่างอื่นถูกไหมคะเพราะว่าสื่อใหม่ยังมาไม่ถึงเพราะเมื่อหนังสือพิมพ์เกิดก่อนอย่างอื่นเนี่ยสื่อพิมพ์เขาก็จะต้องถือว่าเขา printing นะคะเป็นสายพี่ใหญ่ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพในวงการหนังสือพิมพ์เองนะคะ คืออันนี้จะบอก ประวัติศาสตร์ของสื่อไปเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วถ้าสื่อพูดว่าสื่อเริ่มต้นเรื่องเสรีภาพตั้งแต่2475สื่อก็ผิดเหมือนกันเพราะอันที่จริงแล้วสื่อเริ่มมาก่อนนั้นแต่สื่อก็ไม่ค่อยจำอันนั้นแล้วถ้าไปย้อนถึง2475สื่อก็จะคิดว่าฉันก็เสรีภาพมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละเป็นต้นนะคะ ในวงการสื่อนะคะจากหลายๆการค้นคว้าการวิจัยการรีเสิร์ชก็เห็นตรงกันนะคะก็แบ่งสื่อเป็น5ยุคเหมือนกันค่ะ นะคะยุคแรกที่สุดคือยุคที่เริ่มโดยมิชชันนารีนะคะที่เข้ามาในประเทศไทย ในยุคก่อน ยุคสมัยรัชกาลที่4นะคะก่อนรัชกาลที่4เข้ามาก็คนที่มีชื่อเสียงก็ถือใครเรียนนิเทศศาสตร์แถวนี้คงนึกออกว่าจะมีชื่อนี้อยู่คือหมอแบรดเล่ใช่ไหมคะอ่านเป็นภาษาแบบไทยๆก็หมอบรัดเลย์ใช่ไหมคะเป็นคนที่เริ่มตั้งทำหนังสือพิมพ์ Bangkok Recorder นะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับราชสำนักอะแล้วบางทีก็เขียนอะไรที่ขัดแย้งกับทางราชสำนักการทำงานทางธุรกิจขัดแย้งต่างๆรัชกาลที่4ก็ไม่ทรงโปรดนะก็ออกราชกิจจานุเบกษาบ้างอะไรบ้างมาแก้นะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ายุคแรกนะคะหนังสือพิมพ์สื่อนะคะสื่อยุคที่1มีแต่หนังสือพิมพ์ยุคที่1เป็นยุคที่มิชชันนารีเข้ามาทำเป็นเอกสารข่าวจดหมายข่าว ยุคที่2ค่ะรัชกาลที่4ราชสำนักเริ่มสู้กลับ ก็จึงเป็นยุคของสื่อในยุคราชสำนักรัชกาลที่4ทำมีกิจการการพิมพ์เป็นทางการนะคะแล้วก็รัชกาลที่4เองก็ออกราชกิจจานุเบกษา ออกมาเพื่อที่จะมีชี้แจงข่าวต่างๆจุดประสงค์สำคัญของราชกิจจานุเบกษายุคนั้นนะคะ คือไม่ได้บอกว่าใครเป็นทหารเวรใครเลยนะคะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ไม่เหมือนปัจจุบันที่อาจจะมีบอกว่าใครตำแหน่งไหนไปเป็นทหารเวรใครบ้างเลยราชองค์รักเวร ก็หมายถึงว่า บอกว่าหมอบรัดเล่เนี่ยพูดผิดเรื่องกิจการบ้านการเมืองต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นออกมาได้ปีหนึ่งก็เลิกแล้วรัชกาลที่5ก็ออกใหม่อีกรอบนี้เป็นยุคราชสำนักจากนั้นมา มี ก็เป็นยุคที่ มีสามัญชน เคยได้ยินชื่อกสรกุหลาบใช่ไหมคะจริงๆดิฉันไม่ได้ค้นประวัติกสรกุหลาบมาเยอะแต่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายอาจารย์ต่างๆท่านจะรู้นะคะกสรกุหลาบนี่เป็นสามัญชนค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าก็ต้องใช้ connection ทุกอย่างในประเทศไทยไม่ใช่สยามในโลกต้องมี connection หมดกสรกุหลาบก็มี connection กับเจ้านาย เพราะฉะนั้นกสรกุหลาบก็ไปคัดเอกสารนะซึ่งเป็นเอกสารประวัติศาสตร์ นี่ถือว่าเป็นความกล้าหาญของคนทำสื่อถูกไหมฮะถ้าเรามองในแง่จริงๆแล้วสื่อเนี่ยหมายถึงว่าถ้าโดย Code of Ethics ที่มีมาก็จะต้องเป็นคนที่ให้ความจริงกับสังคมนะอันนี้มาจากยุโรปความคิดเนี้ย เพราะฉะนั้นกสรกุหลาบก็ไปคัดเอกสารจดหมายเหตุต่างๆในพระราชวังออกมาในราชสำนักออกมาซึ่งคนไทยตอนนั้นยังไม่รู้อ่ะ ก็คัดออกมาแล้วก็อาจจะต้อง มีการ เปลี่ยนบางข้อความเพื่อไม่รู้ว่าคัดเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นกล่าวหาว่ากสรกุหลาบเนี่ยกุเรื่อง นะแต่งเรื่องเองต่างๆนานามา แต่อย่างน้อยกสรกุหลาบก็ได้ทำอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะจากนั้นมาก็มีชื่ออีกสำคัญอีกชื่อนึงในวงการสื่อคือชื่อเทียนวัน เทียนวันนี่คือ ใช้ชื่อนายเทียนวันนะคะหรือชื่อนามปากกาก็ในวงเล็บก็ตวสวรรณโพนะคะ ก็พิมพ์หนังสือตุลยวิภาคพจนกิจแสดงความเห็นที่ก็ต่อว่าข้าราชการบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นยุคแรกซึ่งความจริงบอกว่าถ้าเป็นต้นทางของคนทำสื่อคือกลุ่มเหล่านี้กสรกุหลาบเทียนวัน แต่คนทำสื่อทั่วไปก็ไม่ได้ยึดเรื่องนี้นะคะไม่ค่อยสนใจกสรกุหลาบกับเทียนวันไปจำได้ชื่อศรีบูรพา อิสระอมันตกุล ศรีบูรพากับอิสระอมันตกุลเนี่ยมาในช่วง หลัง 2475 มาในช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ก็ไม่ได้ลอยมาจากฟ้าไม่ได้ลอยมาเฉยๆเพราะฉะนั้นการที่เรามีกสรกุหลาบก็ดีมีเทียนวันก็ดีรวมทั้งมีหมอบรัดเลย์แต่เริ่มต้นก็ดีมันแปลว่าจริงๆแล้วในราชสำนักสยามซึ่งเป็นอธิปไตยใหญ่เป็นผู้ปกครองใหญ่ของสังคมเนี่ยมีสิ่งที่ผู้คนต้องเอาออกมาบ่นนินทาไม่พอใจอยู่แล้วและไม่มีใครกล้าพูดเรื่องคนทำสื่อเป็นคนที่เอาออกมาแล้วก็มาพูดถูกไหมคะ ทีนี้พอ 2475 เนี่ย คนทำสื่อที่เรียกว่าหัวสมัยใหม่นะพูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพก็กลับไปที่อาจารย์ธเนศพูดตะกี้คือมันก็ไม่ได้เป็นคำว่าประชาธิปไตยชัดเจนเพราะว่ามันในตั้งแต่ 1789 ปฏิวัติฝรั่งเศสใช่ไหมคะไอ้คำว่า liberté égalité fraternité เนี่ย เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมาเพราะจริงๆการต่อสู้มันก็เป็นสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งนั้นมาก็ทำขึ้นมาเพราะเขาก็แบ่งยุคนี้ว่าเป็นยุคของการเมือง 2475 ถึง 2535 ซึ่งใครคงจะจำได้ว่า 2535 เนี่ยเป็นยุคที่พฤษภาเลือด นะคะมีบางคนใช้พฤษภาธมิฬแต่ก็นักวิชาการโดยเฉพาะอาจารย์ชันวิทย์บอกว่าอย่าใช้เพราะอะไรเพราะทมิฬเนี่ยเขาไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเป็นชื่อชนกลุ่มชนเผ่านะคะเป็นชนเผ่าของเขาเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเขาไม่ได้เป็นพวกยักษ์มารทำให้มีเลือดนะพวกเราก็ระวังนิดหนึ่ง พอแบ่งมาเป็นยุคนี้นะคะยุคที่1ศาสนจักรที่พูดนะคะยุค2ราชสำนักยุค3ยุคการเมืองทีนี้พอยุคที่4คนทำสื่อเองก็ยอมรับเหมือนกันอะว่ามันเข้าสู่ยุคธุรกิจเขาแบ่งตัวเองเป็นเข้าสู่ยุคธุรกิจแล้วว่าหลัง 2535 ที่มี การเริ่มปฏิรูปการเมืองเริ่มมีการพูดถึงสิ่งที่ว่าประชาธิปไตยมากขึ้นแม้จะไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไรนะแต่รู้ว่าเอาละมีประชาชนเกี่ยวข้อง ก็มีนำไปสู่ 2540 ใช่ไหมคะรัฐธรรมนูญนั้นสื่อก็เริ่มได้อะไรคะได้ เสรีภาพในแง่ของความรู้สึกว่าทางธุรกิจสื่อก็ไปทำธุรกิจก็เริ่มเข้าสู่ธุรกิจเต็มตัวเลยคือก่อนหน้านี้อุดมคติหรืออุดมการณ์ของสื่อในแง่ที่ว่าฉันเป็นผู้ที่อุทิศตนร่วมกับประชาชนต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันใหญ่โตมากก็ทำให้สื่อเนี่ยเดินไปไหนนี่ผึ่งผายสง่าผ่าเผยจนบางคนเนี่ยกลายเป็นว่นเวอร์อีโก้นะกลายเป็นว่าฉันอภิสิทธิ์เสมอซึ่งอันนี้ก็แต่จริงๆคนรุ่นสมัย 2475 จริงๆคนรุ่นคุณอิสราศรีบุรพาเนี่ยไม่เคยแสดง ตาม ประวัตินะคะไม่เคยแสดงกันกลางนะคะ แต่สื่อรุ่นหลังนะคะสื่อรุ่นหลังมาที่ได้มรดกคือชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยนะคะไปกล่าวว่าฉันเป็นคนพิเศษ การต่อสู้เพื่อเสรีภาพเนี่ยเพราะสังคมไทยมันคงไม่ค่อยมีมั้งนะคนต่อสู้เนี่ยเลยกลายเป็นคนพิเศษเสมอ เหมือนที่มาเรียกกันว่าคนเดือนตุลา เนี่ยที่เรานั่งกันอยู่นี่นะเราอยู่ในร่วมยุคแต่ว่าเราก็เกิดเดือนอื่นกันไม่ได้จะเป็นคนเดือนกรกฎาคมเป็นต้นนี้ก็ไม่ค่อยชอบที่จะมาเหมาที่ฉันเป็นคนเดือนตุลานะป่าก็ไม่ได้เข้านะ ป่าก็ไม่เข้านะดิฉันเนี่ยเป็นลิเบอรัลตัวแสบ ไม่ใช่ชวนเข้าป่าดิฉันก็บอกว่าอ้าวพรรคคอมมิวนิสต์ จะทำยังไงต่อไปเหรอตอบไม่ได้ฉันก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันก็ทำตัว อะไรนะคะเปรี้ยวอยู่แถวกรุงเทพทำข่าวต่อไปนะ พอมาถึงยุคนี้ใช่ไหมคะก็สู้เพื่อเสรีภาพก็สู้รัฐบาลเป็นหลักสู้เรื่องคอร์รัปชันเพราะว่าเศรษฐกิจเข้ามาก็สู้เรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆนานากันมากมายใหญ่โตมโหฬารไป จากนั้นค่ะพอ 2540 พอมีรัฐธรรมนูญใหม่เรียบร้อยแล้ว สื่อใหม่ต่างๆเริ่มเข้ามาแล้วมีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆนะคะจนถึงมาปัจจุบันนี้มีเขาเรียกก็เลยเรียกว่ายุคปฏิรูปสื่อ คือจริงๆทั้งหมดของสื่อที่แบ่งมาเนี่ยมันก็ได้มาจาก 2475 ที่เป็นทางการรูปแบบทางการจริงๆว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ แต่สิ่งที่สื่อได้ก็ย้ำกลับไปที่เดิมว่าสื่อไม่ได้ ความรู้หรือตั้งคำถามอะไรจริงๆเพราะสื่อก็เหมือนคนไทยในสังคมไทย สื่อก็ได้มาแต่คำเป็นคำๆแล้วก็เอามาคิดว่าตัวเองรู้แล้วเข้าใจแล้วสื่อก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่อันนี้คือประเด็นเป็นของสื่อนะคะ กล่าวโดยสรุปนะคะทุกวันนี้ เป็นยุคสื่อใหม่ สื่อเองคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนยังไง ทีนี้ก็ยังสงสัยนะ เพราะว่าในที่สุดแล้วคนที่ไปอยู่ในบรรดาสมาคมสื่อนี่ก็พูดออกอากาศไปเนี่ยคนสมาคมสื่อฟังก็จะมาดีดบ้องหูที่ฉันภายหลังก็ไม่ว่านะฮะถ้าอารมณ์ดีก็จะเอียงบ้องหูขวาบ้องหูซ้ายให้ตกต่ออะไร คนอยู่ในสมาคมสื่อนี้ส่วนใหญ่แล้ว มันไม่ได้พูดถึงเสรีภาพหรือสิทธิของประชาชนจริงๆนะแต่พูดถึงการปกป้องชื่อเสียงตัวเอง จริงๆแล้วแทบจะเหมือนคนไทยเกือบทั้งหมดที่ทำตัวเป็นอะไรคะ เพราะเรานึกเอาเองไงคะว่าสังคมเราเป็นประชาธิปไตยที่ดีแล้วทุกอย่างดีแล้วสมาคมสื่อก็เชื่อว่าสื่อ มีบทบาทเดิมคือหมาเฝ้าบ้านที่ดีเลิศ ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างดีเลิศ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่เป็นอะไรคะเป็นผีเฝ้าศาลเจ้า คือศาลเจ้าอันเนี้ย เราเคยรู้สึกว่ามันดีมันจะต้องดีอย่างเดิมใครจะได้แหลมหน้าเข้ามาปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นนะเราไม่ยอมเราต้องปกปักสิ่งที่เราเชื่อเอาไว้ให้มันเหมือนเดิมนั่นก็เลยไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะคะนี่คือสิ่งที่สื่อวันนี้ทำ แล้วถามว่าสื่อตระหนักไหมว่าสื่อได้ก้าวมาสู่ยุคของธุรกิจหนังสือพิมพ์ สื่อก็ไม่ตระหนักอ่ะเจ้าของสื่ออาจจะตระหนักแต่เจ้าของสื่อตระหนักเรื่องการสู่ธุรกิจหนังสือพิมพ์เนี่ยมากพอสมควรแต่ขณะเดียวกันก็ยังมี กลิ่นอายของความเชื่อว่าฉันเป็นคนพิเศษเพราะว่าฉัน ต่อสู้เพื่อเสรีภาพเสมออยู่เสมอเลย ซึ่งก็แปลว่าเหมือนคนไทยทั่วๆไปอีกก็คือจับคำมาไว้ แต่สื่อไม่เคยมองว่าสื่อนั้น ไม่ได้มาจากพื้นฐานคนชั้นล่างหรือประชาชนที่ไม่มีเสียงสื่อคำในประเทศไทยที่สับสนมากนะคะอาจารย์ธเนศอาจารย์ธรงศักดิ์และท่านผู้ฟังทั้งหลายนอกจากคำว่าประชาธิปไตยซึ่งมั่วแสนมั่วแล้วยังมีคำคือคำว่าประชาชน จริงๆประชาชนในทางรัฐศาสตร์มันมีหลายกลุ่มถูกไหมอาจารย์แต่ว่าเวลาเรามองหรือว่าสื่อมองแล้วสื่อก็สร้างความคิดนี้ไปเรื่อยๆกลาย เป็นคำใหญ่คำโตซึ่งแปลว่าประชาชนเป็นก้อนก้อนเดียว แต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ยในทางการเมืองคือต้องต่อสู้ช่วงชิงอำนาจระหว่างกลุ่มต่างๆถูกไหมคะนั้นประชาชนก็มีหลายกลุ่มสื่อก็ไม่ได้ประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มรากหญ้าต่อไปแล้ว บริษัทสื่อใหญ่ๆเป็นองค์กรธุรกิจใหญ่ คนทำสื่อก็เป็นคนชั้นกลางในเมือง คนทำสื่อจึงต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นกลางในเมือง และ connection ของสื่อที่เกี่ยวข้องกับคนทำธุรกิจ รวมถึง connection อธิปไตยที่เป็นอยู่ connection ทาง ผู้มีบารมีต่างๆเพราะฉะนั้นสื่อจึงอยู่อย่างที่เรียกว่า คือมรดกด้านหนึ่งคือเกียรติยศชื่อเสียงมรดกด้านหนึ่งซึ่ง มันก็พัวพันกับสิ่งที่มันยังแก้ไม่ตกในสังคมก็คือก็รู้ว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใคร สื่อก็เข้าไปหาอำนาจสูงสุดนั้นเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีสายป่านธุรกิจยาว ทั้งสายนักธุรกิจทั้งสายอื่นก็อยู่ตรงนั้นหมดนะคะเพราะฉะนั้นสื่อก็ไม่ตั้งคำถามว่าอะไรคือประชาธิปไตยจริงๆเพราะมันก็อะไรสักอย่างนั้นนั่นแหละนะเป็น กลับไปว่า constitutional monarchy แต่ว่าก็โอเคต้องเป็นประชาธิปไตยไปก็แล้วกันนะและสื่อก็ไม่ตั้งคำถามประชาชนคือใครสื่อก็พูดใส่เสื้อคลุมฉันสู้เพื่อประชาชนแต่สื่อสามารถที่จะบอกว่าประชาชนที่มาสู้ยังเป็นโง่ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่พูดมายาวๆนานแล้วว่าจนโง่เจ็บคิดอะไรไม่ออกหรอกมันถูกซื้อมันบลาบลาแล้วสื่อไม่เคยตั้งคำถามตัวเองนี่คือสื่อกระแสหลักแล้วพอประชาชนก็ทำสื่อเขาขึ้นมาด้วยเสรีภาพของเขาสื่อกระแสหลักก็บอกว่าไอ้พวกนี้สื่อเทียม นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสื่อวันนี้นะคือมรดกที่ทอดตกทอดมาคือมรดก2475คืออะไรคือความคลุมเครือ ถ้าถามดิฉันนะคลุมเครือว่าอะไรคือประชาธิปไตยอะไรคือประชาชนมันคือยังไง สื่อก็รับความคลุมเครือมาแล้วก็แพร่ขยายความคลุมเครือนั้นต่อไปโดยที่ยังอ้างความใหญ่โตของตัวเองอยู่ว่าได้อยู่ข้างกับสิ่งที่ดีๆเสมอ